สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าจ้า สวัสดีเพิ่นแน่ล่ะ
สวัสดีจ้า ล้างถ้วยจ้า
ล้างถ้วยเพิ่นนี่ ให้มาล้างถ้วยเฮ็ดแนวกินจ้า มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้การมีคนงานมาอยู่จ้า ประมาณ 10 คนพุ้นละจ้า พุ้นเขาเจ้าเสียหญ้าอยู่ป่าพุ้นจ้า พุ้น 10 คนอยู่พุ้นละจ้า สิแล้วบ่มื้อนี้ หญ้าก็หลายหลายพี่น้อง ก็เลยซื้อน้ำแข็ง ซื้ออันเครื่องดื่มไปให้เพิ่นละจ้านี่ มื้อนี้อันก็บรรยากาศดีอยู่จ้า บ่ค่อยแดดปานใดเนาะ อีหล่าว่าบ่ เออ มันป่านี่การแล้วเบิดแล้วจ้านี่ จอกใส่ปุ๋ยเรียบร้อยเบิดแล้วมันป่านี่ นี่ มีแต่สิรออันบำรุงหัวเนาะ สูตรบำรุงหัวอัน บ่รู้ว่าสิใส่อันสูตรใด ผู้ใดฮู้ว่าปุ๋ยตัวใดดีก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็อีกมื้อเก่าคือเก่าล่ะจ้า มื้อนี้ก็สิมาใส่ปุ๋ย จอกใส่ปุ๋ยคือเก่ามื้อนี้ ต้นใดที่มันงอกขึ้นมาเฮาก็จอกเอา วิธีการใส่ปุ๋ยมันที่ดีที่สุดเลยเด้อจ้า นี่คือเฮาต้องจอก จอกแล้วก็หว่านลง ถิ่มลงใส่ขุม นี่ล่ะจ้า ปุ๋ยสูตร ปุ๋ยสูตร 18-88 ตรามงกุฎเด้อพี่น้องเด้อ ได้ยินว่าเขาเจ้าว่าใส่แล้วเขียวดีดีว่าซั่น ปุ๋ยสูตรนี่ สูตร 15 15 15 คันฮองพื้นได้ก็ดีเด้อจ้าเด้อ นี่ล่ะจ้า นี่เฮาใส่ปุ๋ยแล้วมันก็สิเป็นนั่น นี่ล่ะ ซุม อันนี้ซุมที่สามเด้อจ้านี่ เทิงสามเทิงเกิดล่ะจ้านี่ ผสมผสานกันเนาะ นี่ คันมันถืกปุ๋ยแน่มันก็สิเขียวเนาะจ้า ก็ต้นได้ต้นบ่ล่ะค่ะ มื้ออันซุมใดที่เฮาอันเป็นตาสามเฮาก็ปักใหม่เนาะ ปักลงอีก นี่ ป่านี่ก็ถือว่าไคกว่าป่าข้างเทิงอยู่จ้า ป่านี่ เพราะว่าสามแล้ว ป่าข้างเทิงนั่นสามบ่หลายจ้า สามได้นิดเดียว เพราะว่าสิใส่อ้อย ก็เลยต้องให้เขาเจ้าเอาหญ้าออก ต้นได้ต้นบ่ล่ะ มันก็ได้เนาะ ก็เฮิงก็ห่างกันไปซั่นล่ะจ้า เพิ่นนี่ก็ล้างถ้วย ล้างชามให้ละมื้อนี้ ให้มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้ ตอนนี้แม่ครัวตอนนี้ เป็นจั่งใดแม่ครัว
บ่เมื่อยจ้า
สิเฮ็ดอีหยังมื้อนี้ตอนเที่ยง ตอนเที่ยงสิเฮ็ดอีหยังจ้า
แกงไก่จ้า
ตอนเที่ยงเพิ่นสิแกงไก่ใส่บักแฟง กับน้ำยาติเด้อล่ะ
น้ำยาขนมจีนไปพุ้นละมา
โอ้ กับน้ำยาขนมจีนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ว่าเถาะ เออ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็สิได้กราบลาพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะ เออ เอาไว้คลิปหน้าเฮาจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องร่ำรวยเงินทองเด้อ มีแต่โชคแต่ลาภเนาะ คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นล่ะจ้า พี่น้องจ้า ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ที่เข้ามากดติดตามให้กันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า